ม่านกัง ละพอดีเปิดพระมานกังแกงสว่างสีคำคำนานวลนวล
นี่แหละครับ คณะมีหมอแคนหมอกองกับมาโดยบังเอิญ นี่หมอลำไม่เงียม นี่เจ้าภาพใส่เสื้อสีเหลืองนี่ก็แฟนหมอกองนี่ก็แม่แก้วอันเมื่อรับจังใดก่อนก่อ
เป็นลำรองก่อนลำยาว ลำยาวแล้วก่อนที่หนึ่งก่อนที่สองก็เป็นลำเพลินแต่เก่าๆสมัยเก่าๆเขาพุ่นละ ต่อไปบัดสุดท้ายก็คือเป็นลำเตย
ครับ
ก่อนสิจบลงได้ก็คือเตยจังได้ลงเวทีได้หมอลำสูงไว้
โอ้ครับ
จ้าจ้า
อันนี้แหละครับที่บอกเมื่อกี้นี่คือหมอลำเสงี่ยมเป็นนางเอกหมอลำหมู่ของโรงเรียนผู้สูงอายุครับ เอา ลำเลยเนาะ
จ้าจ้า
ไม่เหี่ยมลำก่อนเนาะ
จ้า
เอามาแค้น นั่งหรือยืน เมื่อยบ่ล่ะ
ยืนจังหนักบ่
เนี่ยผู้ป่วยเนาะ
อ้าวแข็งแรงตัวป่วยจังไดแข็งแรงเหรอนี่
ก็ดีขึ้นแล้วแข็งแรงแล้ว แข็งแรงแล้วแข็งแรงแล้วพอแค้นได้
แข็งแรงแล้วมา
ระลึกถึงความหลัง ตอนโรงเรียนผู้สูงอายุเชิญครับ หางเครื่องมันก็สิฟ้อนนี่บัดผู้ว่าบ่ได้ลำก็สิฟ้อน
โอ้ โอ้ย แต่ว่าบุญเอ้ยบุญที่นางเคยสร้าง ละสร้างบ่เป็นหนทางพอให้น้องได้เที่ยว ไต ละสร้างมีบาปมาเล่นเทน ละสั่งมีเวรมาเล่นตองโดยทำให้น้อง ห่างพี่ชายนานวลนวล โอ้ยนาโอ้ยน้อ เอ้ยละนา ละมาดีใจแต่น้อนี่ยืนอยู่ถึงเวทีเหลียวลงไปด้านข้างล่าง ละผู้มีเกียรติต่างๆนั่งกันอยู่พร้อมหน้ามาเยี่ยมละหมู่เฮา ฉันนี่อยากสีเว้าเอื้อนเอ่ยเพบ้าจาสร้างทอคำนำมา สิ่งดีๆตั้งหลายด้าน ถ้าใช้ยาภูมิการตั้งที่เหนือตำบลนั่นหมอมากลำห้วยเรือบ้านนั้น มีน้ำหลากหักสิ่งเย็น เดี๋ยวลงไปทางใต้นั่นก็แม่นลำที่มีหลายกุดหลายหนองสืบมีดกองหลายหลายด่าน ประเพณีหลายหลากมากหลายสิ่งปฏิบัติวัฒนธรรมมรดกอีสานสืบผ่านมาหลายรุ่น มีต้นทุนทางด้านวัฒนธรรมอันยิ่ง ใหญ่ พระเจ้าใหญ่ ได้กราบไหว้แรงเศร้าได้ยืดใจ พระธาตุสังทอนั้นได้ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สาธุชนมวลมิตรนับถือบ่มีเว้น หรือที่เป็นการสร้างการฝีมือก็บ่ย้อน มีผูกมอนเลี้ยงหมอนทอผ้าคุมสติ และมีคุมทำเขาก้องงอกส่งออกไปขายมีชื่อเสียงดังไก่ทั่วไทยบนเด้อทานก็ยังมีชาวบ้านปลูกข้าวโพดหมากสีดากลุ่มชาวนาอินทรีย์นาแปลงใหญ่มีพันเขา เลี้ยงเป็ดไก่ตามเล่าบางเฮือนทำเขาโพม ทำเกลือสินเท่าไปส่งไปบ้านนั่นบ้านนี้ตำห้อยที่เหตุมา มีการเลี้ยงพ่อลูกปลาขายปีกเลี้ยงกบมีอีกด้วยเลี้ยงงัวช่วยตืมแถม กลุ่มสมุนไพรก็มีพร้อมแหนมเบิงแพทย์แผนไทยบ่ได้ไล่ลาป่าบ่ให้มีเวลาว่างแต่เช้าสังทอเฮานั้นคนขยันแต่กำเนิดสู่งานมาแต่น้อยให้น้อยผลพอให้ได้ว่าสร้างคน และขอขอบคุณทุกท่าน และขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติตำบลเฮา มาชมงานกลับไปให้ไล่ลาความเศร้า เจอแต่สิ่งดีๆตัวฉันนี่ขอวอน ทาน ให้มีความสุขทุกท่าน ให้มีความสุขทุกท่าน นี่เจริญขึ้น ว่าสู่คนว่าได้นอน โอ้ยนาโอ้ยนอ เอ้ยละนา นี่ล่ะค่ะเป็นลำยาว พักสักก่อน ตัดออกสักก่อนเด้อค่ะ
ก่อนต่อไปคือก่อนหยังก็แม่เงียม
เป็นก่อนลำเพิ่นตั้งแต่ก็แต่พศ18 19พุ่นล่ะ
แต่ข้าวเป็นสาว
จ้ะ
แต่สมัยนั้นมัน หมอลำคณะหยังก่อสังทอเฮา
มีสอสามัคคี3สอสารวัน2คณะ
มีสองคณะ
จ้ะ
ดังขนาดใดก็
โอ้ยดังจะว่าเดี๋ยวหามือหยุดเอาเอง
ได้ไปเมืองนอกบ่
ได้ไปเมืองนอกประเทศลาว
ได้ไปประเทศลาว
จ้ะ
ไปลำลาวเนาะ เนี่ยหมอลำตั้งแต่สมัยก่อนเนาะ
จ้ะ
ดังขนาดสมัยก่อนหมอลำบ้านสังทอ เอา
ราคาตัวขึ้นละ20 บาทพุ่นละ
อ๋อ เอาลำเลยครับที่นี่ลำเลย
จนกระทั่งได้2,000เอาพอผักพอหัวชั้นบานเอาเป็นลำเพิ่นก่อนเด้อเปิดผักกั้งก่อน เอาจวด ละพอดีเปิดพม่านกัง ละพอดีเปิดพม่านกังแจงสว่างสิคำคำ สาวหมอลำมายามเถื่อละยามปลานี ด้วย เถื่อละยามปลานี ด้วย โอ้ยน้อยชายเด็กมาแล้วจีลาดงส้มดอกเด็กมาแล้วจีลาดงส้มดอกอีนางออกจากบ้านเดินเขาป่าไผ่กิ่งวิลาไม้ต้นตำลำนากิ่งวิลาไม้ต้นตำลำนาตาผู้นี้หน้านกไตตามลำไม้ ตานางได้ผู้เลี้ยวเล่ตามกองตานางได้ผู้เลี้ยวเล่ตามกองอีนางมองเบิ่งไม้ลมต้องซอยตีแยกคุณพี่ตากะต้องหาแฟนแยกคุณพี่ตากะต้องหาแฟนสีไปแขนย้อยให้อยู่ใส่คนกู โกโก้พี่ของตู่ไข่แน่พังโกโก้พี่ของตู่ไข่แน่พังแม่นของเพิ่นแล้วตาไทยบ่มองน้องมักพี่ตื้อมีมักแว่นน้องมักพี่ตื้อมีมักแว่นคือหอแค้นมักไข่ผู้ตาหน่อยไข่ซ่อน ใจหูอยากมีสู้น้ำเพิ่นหอนใจหูอยากมีสู้น้ำเพิ่นโตกระเทินเดียวห่างแก่ไผน้องอยากได้อายพี่พ่อตายน้องอยากได้อายพี่พ่อตายชายพ่อมองมาหาน้องตังล่าเดือน้องพันเดืออาย
โอ้ยงามบ่พี่น้อง แม่นแท้นางเอกเพิ่นแฮงฟ้อนงามเด้
ม่วนเด้
ไม่เงียบร้องฟ้อนแบบเต็มที่กันน่ะ
เอามาเก็บมารับเด้อ หางเครื่องก็ได้บ้านเนาะ
อ๋อมีผู้สนับสนุนหางเครื่องพร้อม
โอ้ยให้หมอกล่องหมอแค้นด้วยเหรอ เออติ๊บติ๊บติ๊บ มือแขนก็ได้ค่ะ
โอ้
จะมาจากบ้านไหนล่ะอีหล่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มาตั้งแต่ไก่อยู่ค่ะหนูเลยมาเห็นหนูกับมวนนะแม่ โอ้ยขอบคุณหลายๆเลยล่ะเอ้ยอายุมันปันเนี้ย เออมาทำไม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ เที่ยวหน้าพอกันไหมครับ ครับขอบคุณครับ